สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทำการดูคลิปนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเปิดแบบนี้ก็เพราะว่า เป็นคลิปเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะซึ่งไอคลิป 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งคลิปของตอนนั้นเนี่ย เป็นคลิปโง่ๆอันหนึ่งถ่ายเล่นๆนะ คลิปแบบ เหมือนเด็กเฮอหมอยเขาถ่ายกันนะไอ้เหี้ย ถ่ายแบบถ่ายกับเพื่อนนะประมาณนั้นนะซึ่งเสียงก็โอ้โหเสียงตอนนั้นคือแบบ โอ้ แม่งแตกต่างกับตอนนี้ชิบหายเลยนะ ก็ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับคือ มันรู้ซึ้งถึงความเห่อหมอยถึงความเกรียนถึงความแบบว่าประถมสุดๆหัวเกรียนมาถ่ายคลิปกันนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปดูกันเลยนะผม
สวัสดีครับ วันนี้ตอนบ่ายนะครับ เป็นวันศุกร์ที่ 15
ตอนเย็น มึงจะถ่ายรถจักรยานทำแมวอะไร
จัน ธันวาคม 2501 นะครับ ก็เจอหมาน้องไบ
แหมบอกสักครบเลยกูวันเดือนปี
ร์นะหมาเน็ตนะครับ น้องไบร์ทเป็นไรน้อง น้องเอ้ย
เสียงตอนนั้นค่อนข้างแหลมใช้ได้นะผมแต่ดูเสียงตอนนี้ดิ แตกต่างชิบหายเลยว่ะ
ไม่ไรต่อ เนี่ย ก็เฮ้ยสนุกเป็ดแดงครับ <laughs> เป็ดแดงก็ไปอยู่นะครับ
คุณพี่ครับคุณพี่คุณพี่ <laughs> ตอนนั้นมันก็เล่นเป็ดแดงเลยสัส <laughs> กระแสมาเลยตอนนั้นนี่
ชิบหาย ก็วันนี้เอ้ยมด เดี๋ยวมดคันโอ้โห
ไปเก็บมาเลย
โยนมะเขืออะไรวะ ลงให้สวยมาก ระวัง
แล้วกูจะปาตาเหี้ยอะไรนะกูก็ไม่เข้าใจนะกูก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะนั่นแหละครับถึงความเห่อหมอยตอนนั้นนะครับผมความเห่อหมอยในคลิปนี้คือ 100% เลยนะครับผมนะหัวเกรียนจะจัดอะ แล้วคุณผู้ชมดูพื้นที่ในคลิปนะตรงที่ผมยืนเนี่ยมันเป็นป่านะผมมันเป็นกิ่งไม้ใหญ่ๆมากองเต็มไปหมดนะ ซึ่งก็ รกพอสมควรนะ แต่ถ้ามาดูพื้นที่ในปัจจุบันเนี่ยไอตรงพื้นที่ที่ผมยืนเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากนะครับดูซิว่าจะเปลี่ยนเยอะขนาดไหนด้วย นี่คือที่ปัจจุบันนะครับผม ก็คือประมาณนี้นะมีรั้วมากั้นนะครับผมก็ชาวบ้านเขาก็มาปลูกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับนะอันนี้คือที่ตอนที่ผมยืนในปี 2017 นะ โอเคก็มาดูคลิปที่2นะครับซึ่งไอคลิปที่2เนี่ย ต้องเรียกว่า Beginner ของแท้นะเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของช่องผมเลยก็ว่าได้ซึ่งไอคลิปเนี่ยประมาณ 6-7 ปีที่แล้วประมาณปี 2016 ซึ่งไอคลิปที่ผมมาให้ดูเนี่ยคือ เป็นคลิปที่รุ่นน้องผมเนี่ยตอนนั้นผมอยู่ป.4 น้องเขาอยู่ป.3 นะ ซึ่งรุ่นน้องป.3 เนี่ยคือน้องเขาเนี่ยคือเหมือนจะทำช่องยังไม่เป็นคือเขาเลยยืมช่องผมเนี่ยไปทำคลิป เกี่ยวกับรีวิวเรื่อยเปื่อยนะผมเป็นคลิปเกี่ยวกับ รีวิวของก็จะเป็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยครับผมไป
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกาอันนี้นะฮะ ผิดด้านผิดด้านนี่นะฮะ นาฬิกา เป็นนาฬิกาสีขาว นี่นะฮะ อันนี้ผมก็ซื้อมา200ฮะ ต้องนานแล้วฮะ ผมเพิ่งจะมารีวิวฮะ บ้าหรือเปล่า นี่ฮะ ผมก็ใส่ไปโรงเรียนมา ดูนะฮะ ดูนะ ดู อันนี้ก็จะเป็นเวลานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้มึงเงียบได้ไหมอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ฮะ เอ้ย อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวไม่รู้เดาก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
มีอีกคลิปครับผม
ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว creeper ฮ่าๆๆอันนี้ก็จะเป็น creeper ที่น้องให้มา อีกเดียวมันก็อยากได้มาแล้วล่ะ ผมไม่ให้ ขี้หวง คนบ้าเลยอยากได้ creeper หนึ่งก็ระเบิดบ้านแตก อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้ creeper แค่ตัวเดียว นี่นะฮะ creeper แค่นี้ เก็บไม่มีอะไร creeper เนี่ย เห็น creeper ไหมยังระเบิด นี่นะฮะ creeper ดูข้างหลังเลยฮะ ดูรองเท้ามันนะ มันเป็นเลโก้ฮะ ถือนี้ อันนี้ถือโทรศัพท์ถือไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นของผมนะฮะ ผมก็จะเอาอะไรดีฮะ เอานี่มารีวิว อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ที่น้องให้มาอีกตัวฮะ creeper ก็เก็บไปแล้วสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนฮะ ขอบคุณครับ
มาดูคลิปสุดท้ายครับผม คลิปสุดท้ายก็เป็นของผมนะ ก็ เลื่อยเปื่อยนะผม ตามสไตล์คนเพิ่งทำคลิปนะ คือทำคลิปแบบเลื่อยเปื่อย โดยไม่ได้คิดไม่ได้หวังอะไรนะ ก็ทำคลิปแบบ ดูเหมือนไม่ได้คิดอะไรแต่แรกก็อะไม่ได้คิดอะไรก่อนทำคลิปอะคือ ลงไปอย่างนั้นเลยอะนะ ก็ถ่ายเล่นๆ โดยไม่มีลูกเล่นการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ตอนนั้นการถ่ายคลิปแบบนี้คือ ตอนนั้นคือ ยังไม่สนเรื่องมุมกล้องนะ คือถ่ายแบบ ดูแล้วมันมึนหัวดีนะ ดูถ่ายแบบเนี้ย ถ่ายแบบเนี้ย ถ่ายแบบ หันไปหันมานะ โอเค มาดูคลิปสุดท้ายนะครับ คลิปสุดท้ายครับคุณผู้ชม เสียงคือแบบ แตกต่างกับตอนนี้มาก ตอนนั้นหัดพากย์นะผม หัดพากย์แบบว่า แบบเบสไวอ่ะแบบเบสไวอ่ะนะครับ หัดพากย์ไทยนะ กวนๆอ่ะ แต่เสียงคือแบบ แค่ดูคลิปตัวเองยังรับไม่ได้อ่ะ ตอนนั้นพากย์โฟล์คสวาเกนนะ
ยากเป็นไปไม่ได้หรอกมันยังไงจอดดิฟเลย เออ ก็เท่
เอาให้ดูแค่นี้อ่ะคุณผู้ชม <laughs> เสียงคือแบบ อะไรเนี่ย ขนาดเสียงตัวเองยังรับไม่ได้อ่ะ กูก็สงสัยว่าตอนนั้นกูทำอะไรลงไปเนี่ย ถ้าย้อนเวลาได้กูคงต้องไปลบคลิปเหล่านี้ออกให้หมด คือแบบเห็นช่องเก่าแล้วไปดูคลิปตัวเองคือแบบ โอ้โห แม่งผ่านมาไกลมากอะเรามาไกลมากอะ ตั้งแต่จุดแบบต้องเอาโทรศัพท์มาอัดจออะ จนถึงตอนนี้ใช้แอปอัดจอแล้วก็ตัดต่ออะ คือแม่งมาไกลมากคุณผู้ชม นะครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เอ้ยไม่ต้องกดแชร์นะ เอาแค่ไลค์กับ subscribe ก็พอแล้วนะครับผม ก็เอาแค่นี้พอนะครับ อย่ากดแชร์เลยนะ ไม่เอานะ นะครับผม อย่าเลยนะครับ ก็ ปิดนะครับผม ปิดคลิปเลยนะครับ ปิดเลย ไม่ไหวแล้ว